โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Roblox ด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะครับผมพี่ชายก็มีโค้ดมาแจกท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับก็รอบนี้นะครับเป็นโค้ดผลจิ้งจอกนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก็มีน้องๆทางบ้านนะครับส่งมาให้ว่าพี่ชายครับผมมีโค้ดมาให้พี่ชายมาแจกนะครับก็เห็นบอกว่าเป็นโค้ดผลจิ้งจอกถาวรเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับพี่ชายก็เลยได้โค้ดมาแจกคนดูนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกันกดไลค์นะครับกดแชร์ติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ชายด้วยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแล้วก็นะครับกติกาที่ทุกคนนะครับที่อยากได้ผลปีศาจเนาะนะครับท่านผู้ชมอยากได้ผลปีศาจอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอกันได้นะท่านผู้ชมอยากได้ผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ขอกันได้นะครับเนาะ พี่ครับผมอยากได้ผล โมจิผลเสือผลฟีนิกซ์ผล มังกรหรือผลอะไรก็แล้วแต่นะครับที่น้องๆอยากได้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับเดี๋ยวพี่นายก็จะมาสุ่มแจกให้เนาะนะครับสำหรับคนที่ทำตามเนาะนะครับคนที่จะได้นะครับก็สำหรับคนที่กดไลค์นะครับกดแชร์ติดตามกดกระดิ่งเนาะนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อ แล้วก็เหตุผลที่อยากจะได้ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดว่าพี่ชายเห็นคอมเมนต์นี้แบบมันน่าจะให้นะครับพี่ก็จะให้นะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับโอเคไหมนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมเนาะมาเดี๋ยวพี่ชายก็จะมาใส่โค้ดให้กับคนดูดูเลยละกันนะครับว่าโค้ดที่น้องก็ส่งมามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ถ้าโค้ดไหนที่มันใส่ไม่ได้นะครับพี่นายก็จะไม่แจกให้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็นะครับวันนี้พี่ชายก็มีโค้ดตั้งแต่EXP แล้วก็โค้ด Restack ด้วยนะครับเนาะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดจิ้งจอกก่อนนะครับว่ามันจะใช้ได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมมา ใส่ตามผมนะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็กดใช้แล้วครับผม โอเคครับผมนะ โค้ดใช้ไม่ได้ครับท่านผู้ชมนะถือว่าพี่นายขอไม่แจกแล้วกันเนาะเพราะว่าโค้ดมันใส่ไม่ได้นะครับ นะโอเคเดี๋ยวโค้ดที่พี่นายจะมาแจกในคลิปนี้ก็จะเป็นโค้ดEXP แล้วก็โค้ด Restack นะครับผมเนาะ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะนะครับแล้วก็น้องๆคนไหนที่อยากได้ผลอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เหตุผลที่อยากจะได้ด้วยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ